สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาสันเขื่อนท้ายเขื่อนนะคะ ท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ หัวฟูเลยปิวเลยค่ะ
รถ
สวยมาก
รถไอ้นี่เหรอ
ค่ะวันนี้เราไปเที่ยวท้ายเขื่อนป่าสักนะคะ อยู่บ้านท่าฤทธิ์นะคะ จะอยู่เขตอำเภอวังม่วงนะคะ ติดเขตสระบุรีนะคะ พอดีได้ไปทานข้าวกับครอบครัวนะคะ คุณสามีก็เลยพาไปจุดชมวิวแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นท้ายเขื่อนนะคะ ช่วงที่น้ำลดเนี่ยก็คือจะแบบเอารถขับลงไปได้นะคะ เป็นทุ่งหญ้าแบบกว้างมากนะคะ แล้วเขาก็จะพา แพะนะคะ ก็คือแพะเนาะ ทั้งแพะทั้งควายนะคะ เห็นนะคะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงต่างๆนะคะ ไปเดินเล่นกันนะคะ พอดีของหน่อยเนี่ยที่ไปวันที่ไปเนี่ยฝนมันตกนะคะ ปรอยๆมันก็เลยแบบฟ้าครึ้มๆนะคะ ถ้าวันไหนบรรยากาศดีๆ ฟ้าโปร่งนะคะ เขาบอกว่าดูพระอาทิตย์ตกนี่สวยมากนะคะ เป็นจุดชมวิว จุดชมวิวสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะคะ ของเราได้เลยนะคะ สวยมาก แล้วหน่อยเห็นนะคะ เยอะมาก อันนี้ขนาดฝนตกทางแฉะนะคะ ถนนแฉะนะคะ ป้ายกรุงเทพนี่ก็เยอะเหมือนกันนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์วันแม่นะคะ ที่เราไปตกแล้วนะคะ เริ่มซาซาเขาก็จะเอาแพะนะคะ มา อันนี้หมานะคะ ไม่ใช่แพะ <laughs> นะคะเจ้าของแพะนะคะ เขาก็จะเอาแพะลงมาให้ นักท่องเที่ยวนะคะ ได้ถ่ายรูปกันนะคะ ป้อนอาหารก็คือจะมีหญ้ามาให้ด้วยนะคะ เนี่ยกำละยี่สิบบาทนะคะ เด็กๆก็มาถ่ายรูปแล้วก็ให้อาหารแพะกันนะคะ เอ๊ แล้วก็มีม้าด้วยนะคะ ทุกคน มีม้าด้วย นี่น้องน่ารักมาก น้องไอรินน่ารักมาก
เขาบอกว่า
ถ้าวันวันไหนนะคะ อากาศดีๆ ฟ้าโปร่งนะคะ ฟ้าโปร่งใสเนี่ย ช่วงพระอาทิตย์ตกเนี่ยจะสวยงามมากค่ะทุกคน เป็นบรรยากาศที่แบบว่าเห็นทะเลเหมือนเป็นทะเลเลย แล้วก็มีภูเขานะคะ จะสวยงามมากนะคะ เป็นจุดชมวิว จุดท่องเที่ยวนะคะ ของเราอีกที่หนึ่งนะคะ ใครยังไม่เคยได้ไปก็แนะนำได้เลยนะคะ หน่อยเห็นบางคน เอ่อ ส่วนใหญ่เลยค่ะที่มากันเนี่ย เขามีเต็นท์มี อุปกรณ์ที่แบบ เข้าแคมป์กันมาเลยนะคะ กางเต็นท์นอนกันเลยคันมากที่หน่อยเห็นที่แบบเขาเตรียมพร้อมมากเลยนะคะ
หลาย
มานอนกางเต็นท์กันเลยนะคะ เพราะว่าบรรยากาศดีและแถมฟรีอีกนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เนี่ยค่ะ เด็กๆป้อนอาหารแพะนะคะ นี่น่ารักมากนะคะ ใคร นะคะ อยู่ใกล้ๆอยากไปเที่ยวชมแนะนำเลยนะคะ บรรยากาศดีมาก ไปจอดรถรถทานอาหารกันได้เลย แล้วก็มันจะมี อาหารเขาจะทำเป็นซุ้มๆเลยนะคะ ขายให้เราด้วยนะคะ ใครไม่ได้เตรียมไปมีอาหาร ให้ด้วยนะคะหมายถึงซื้อนะคะ <laughs> เยอะแยะเลยนะคะอากาศเย็นมากค่ะเพราะว่าหลังฝนตกน้ำได้จ้าเด้อเนี่ยอืมน่ารักมากแล้วมันกว้างมากเลยค่ะทุกคนอันนี้แค่แบบหน่อยมาอีกที่หนึ่งที่แบบว่าคนไม่พลุกพล่านนะคะอ่าแล้วก็มีควายน้องควายด้วยนะคะหลายคักเลยค่ะควายเนี่ยมันเนี่ยค่ะจ้องหน้าเลยเห็นไหมจ้องหน้า <laughs> นะคะโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะได้ไปเที่ยวหม่องใดงามๆสิถ่ายมาสู่เบิงนะจ๊ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ